เป้าหมายสูงสุดของเราอยู่ที่ความไม่ตาย อยู่ที่ความไม่ตายตรงนี้ ระหว่างทางเดินไปพวกเราก็พบปัญหาอุปสรรคต่างๆมากมายในชีวิต โลกธรรมแปด มีลาภเสื่อมลาภ มียศเสื่อมยศ มีสรรเสริญมีนินทา มีสุขมีทุกข์ เราต้อง ฟันฝ่าอุปสรรคอันเนี้ยอยู่ตลอดเวลา ทุกครั้งที่เรามี ผัสสะกระทบ มีสัมผัสกระทบ ดังนั้น ก็อยากให้พวกเราทุกคนเนี่ยอยู่ในสังสารวัฏนี้ด้วยความอดทนด้วยความอดทน พระศาสดาบอกว่าขันติปรมังตโปตีติขา ขันติคือความอดกลั้น เป็นธรรมะเครื่องเผากิเลสอย่างยิ่งนะ ทำอะไรไม่ได้ก็อดทนไว้นะอดทนไว้ก่อนแล้วก็ใช้ปัญญาใช้ความเพียรของเรา ขัดเกลา กิเลสของเรา แม้พระผู้มีพระภาคเองก็ได้รับความที่ไม่ชอบใจไม่น่าพอใจอยู่เป็นอันมากเหมือนกัน แต่พระองค์บอก ตัวพระองค์เองเนี่ยได้รับความพอใจมากกว่าความไม่พอใจ ดังนั้นก็เป็นธรรมดาเหลือเกินที่เราอยู่บนโลกนี้คงจะได้รับความพอใจความไม่พอใจเยอะค่อนข้างมาก ก็เลยต้องใช้ ศรัทธาวิริยะสติสมาธิปัญญา อินทรีย์ห้าหรือพละห้ากันมากหน่อย กว่าจะฟันฝ่าสังสารวัฏนี้ไปได้ แต่ทุกวันนี้ที่เรา ได้เสพคบธรรมะพระศาสดามาก็เชื่อว่า พวกเราทุกคนคงจะมีอาวุธมีเครื่องมือในการประหัตประหารกิเลสข้าศึก ที่มีอยู่ในจิตในใจ ที่จะทำให้ความทุกข์ของพวกเราทุกคนเนี่ย บรรเทาเบาบางลงไปนะ มากบ้างน้อยบ้างตามกำลังสติกำลังปัญญาของแต่ละคน ไม่มีใครในโลกเกิดมาไม่ประสบปัญหานะมีปัญหากันทั้งนั้น ดังนั้น ปัญหาความทุกข์ต่างๆนั่นคือสิ่งที่ พระศาสดาทรง ชี้แนะทรงตรัสสอนให้พวกเรา รู้จักแก้ไข รู้จักที่จะ บรรเทา รู้จักที่จะละ รู้จักที่จะวางรู้จักที่จะสลัดคืน ซึ่งสิ่งเหล่านี้ แล้วทำใจเป็นอุเบกขา ปล่อยวาง สิ่งเหล่านั้น มองเห็นสิ่งเหล่านั้นเป็นของสักแต่ว่า เป็นธาตุตามธรรมชาติ ไม่ใช่ของเราไม่ใช่เป็นเราไม่ใช่ตัวตนของเรา รูปก็ไม่ใช่ของเรา เขาด่ามาก็ไม่ได้ด่าเรา แต่ถ้ารูปเป็นเราเมื่อไหร่เขาด่ามาด่าเราเลยนะโดนเราตรงๆดังนั้น โยมน่าจะถามตัวเองโดนใคร โดนนายกโดนนางขอเหรอไม่ใช่ นายกนางขอก็เป็นชื่อสมมุติ ที่ไม่ได้ติดมาตั้งแต่เกิด ก็มาตั้งชื่อทีหลัง โดนดินน้ำไฟลมเหรอก็ไม่ใช่ดินน้ำไฟลมก็เป็นธาตุตามธรรมชาติก็ไม่รู้เรื่องอะไร โดนใจเราเหรอใจก็ไม่ใช่ใจก็เกิดดับเป็นธาตุตามธรรมชาติอีก เห็นนะ ไม่มีโดนใครถ้าโยมมีปัญญาปุ๊บเขาด่ามาไม่มีโดนใครเขาชมมาก็ไม่มีโดนใครเหมือนกัน พระองค์จึงบอกว่าเขาสรรเสริญมาก็อย่ามีจิตเพลิดเพลินพร่ำสรรเสริญ ซึ่งสิ่งเหล่านั้น อันหนึ่ง ลาภสักการะและเสียงเยินยอที่เกิดขึ้นแล้วจักต้องไม่มาห่อหุ้มอยู่ที่จิตของเธอ ดังนั้น อย่าให้ลาภสักการะเสียงเยินยอ มาห่อหุ้มอยู่ที่จิตของเราซึ่งพระองค์บอกว่ามันเป็น อันตรายที่ทารุณแสบเผ็ดหยาบคาย ต่อการบรรลุพระนิพพานอันเป็นธรรมเกษมจากโยคะ เพราะอะไรเพราะว่า เรากำลังเหมือนกุมารกุมารีที่กำลังพอใจเรือนน้อยๆที่ทำด้วยดิน ดังนั้นถ้าสิ่งเหล่านี้เราเพลิดเพลินพร่ำสรรเสริญเมาหมกอยู่ เราก็จะยึดติด สิ่งเหล่านี้ทำให้เราสลัดคืนได้ยาก พระองค์จึงให้เราวางความพอใจ วางลาภสักการะและเสียงเยินยอที่เกิดขึ้น แต่สิ่งเหล่านี้เกิดขึ้นแล้วกับเราทำยังไง พระองค์ก็ให้เสพแต่มีใจที่พลากแล้ว เราเสพมันได้ วันนี้เราใส่เสื้อผ้าได้ นะวันนี้เราแต่งตัวสวยได้ วันนี้เรากินอาหารอร่อยได้ แต่เรากินพอดี พระผู้มีพระภาคก็ นุ่งห่มจีวรฉันอาหารตามปกติ ไม่ได้ทำตัวเหมือนปริพาชก ลัทธิอื่นที่ทำตัวเปลือยเปล่า ไร้มารยาท ยังไม่ปล่อยวางเนี่ยใส่เสื้อผ้าก็เลยทำตัวเปลือยเปล่า คิดว่าอันนั้นแหละคือการปล่อยวางที่แท้จริงซึ่งก็ไม่ใช่ ดังนั้นทางสายกลางหรือมัชฌิมาปฏิปทา มันต้องวัดจากความเห็นของพระพุทธเจ้าว่า พระองค์เนี่ยเป็นสัพพัญญูเป็นผู้รู้ว่า ทางสายกลางจริงๆเนี่ยมันกลางแค่ไหน เพราะแต่ละคนเนี่ยจะมีความเห็นที่หลากหลาย บางคนก็ว่าฉันทำอย่างเนี้ยคือทางสายกลางแล้ว ดังนั้นพระศาสดาเนี่ยบัญญัติทางสายกลางมาให้แล้วคืออริยมรรคมีองค์8 มรรคมีองค์แปดหรือศีลสมาธิปัญญา หรือสมถวิปัสสนา นั่นคือทางสายกลาง นั่นคือความพอดี สิ่งที่พุทธเจ้าทรงบัญญัติทั้งหมดเป็นทางสายกลางเป็นความพอดี ที่เมื่อผู้ปฏิบัติแล้วสามารถหลุดพ้นได้จริง ไม่ยึดแม้แต่ อนูเดียว นะของ จิตมโนวิญญาณ ไม่ยึดแม้แต่อนูเดียวของ สังคตาธาตุ หรือแม้แต่ อสังคตะก็ดีพระองค์ก็ตรัสถึง วิราคธรรม ยอดกว่าสังคตะและอสังคตะ ดังนั้นผู้เดินมรรค ก็คือตัววิราคธรรมซึ่งครั้งหนึ่งเคยมีราคะ เดินมรรคเพื่อหมดราคะ และที่สุดก็ วิราคะคือ หมดซึ่งราคะ ดังนั้น กุมารกุมารีก็เลย มีทั้งสองชื่อเลยมีทั้งผู้ยึดแล้วก็ผู้ปราศจากความยึด ดังนั้นเขาก็กลับมาเป็นอิสระ ไม่ผูกพัน ในสิ่งใดๆเพราะถ้าเขามีราคะมีฉันทะราคะนันทิ ใน สังคตาอสังคตาธาตุ นั้นก็จะเป็นเหตุของการมาซึ่งอุปทาน ดังนั้นพระองค์จึงบอกว่า พระองค์จึงไม่สำคัญมั่นหมายซึ่งนิพพานในนิพพาน โดยความเป็นนิพพานนิพพานว่าของเราและ ไม่เพลินอย่างยิ่งซึ่งนิพพาน เพราะรู้ว่าความเพลินใดความเพลินนั้นคืออุปทาน เพราะมีอุปทานเป็นปัจจัยจึงมีภพเพราะมีภพจึงเป็นปัจจัยจึงมีชาติ ชรามรณะย่อมมีแก่สัตว์ผู้เกิดแล้วมันก็จะวนกลับมาอีกดังนั้นพอเป็นพระอรหันต์แล้วหรืออรหันตสัมมาสัมพุทธะก็จึงต้องเบ็ดเสร็จเด็ดขาด เป็นวิราคธรรมสุดท้ายอีกทีหนึ่งซึ่งพระสูตรนี้ก็มีพระสูตรเดียว หลุดมาหนึ่งพระสูตรเท่านั้น